ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1548 ชุด เปิดตำนานพยัคฆ์ร้ายก๋งจาบสุวรรณ ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินเรื่องราวของคนคนนี้ไหม ชายแก่ๆนุ่งผ้าขาวม้าตามหมากรุก อาศัยอยู่ในเรือนแพเก่าๆริมคลองสระบัวอยุธยา ดูภายนอก เขาคือชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีพิษสงแต่เชื่อไหมครับว่า ชายแก่คนนี้คือผู้ที่กุมความลับของวิชาไสยเวทที่น่ากลัวที่สุดในแผ่นดิน เขาคือฆราวาสเพียงคนเดียว ที่เหล่าพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศ ทั้งหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้ง หลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรม หรือแม้แต่สายสัมพันธ์กับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลียังต้องยอมรับนับถือในวิชาอาคม เขาคือเจ้าของตำนานวิชาหินเบา หินหนัก100 กิโลที่คนหนุ่มยกไม่ขึ้น แต่เขาใช้นิ้วเกี่ยวขึ้นมาเหมือนนุ่น เขาคือเจ้าของวิชาลึกลับ แขกก้าวเฮ วิชาเดินหนทางและคงกระพันที่ว่องไวดุจภูตผี และที่สำคัญ เขาคือเจ้าของกฎเหล็กสถานวงการสงฆ์ เป็นพระมาเรียนกับกู ถ้าทำไม่สำเร็จมึงต้องสึก อย่าครองผ้าเหลืองให้หนักศาสนา นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่นี่คือประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกด้วยเลือดและศรัทธาของปรมาจารย์ที่มีชื่อว่า อาจารย์จาบสุวรรณหรือก๋งจาบ เสือซ่อนเล็บแห่งอยุธยา ท่องตำนานไปกับอริชัยภูมิใจเสนอ มหากาพย์3ตอนจบ ที่จะพาท่านไปเปิดเผยทุกแง่มุมของความขลัง จากปากคำคนรุ่นเก่าสู่หูท่านผู้ฟัง เตรียมใจไว้ให้พร้อมเพราะความศักดิ์สิทธิ์นี้ของจริงและแรงจริง ตอนที่1เงาพยัคฆ์แห่งคลองสระบัวและเดิมพันผ้าเหลือง ท่านผู้ฟังครับ ในยามวิกาลที่แสงจันทร์สาดส่องกระทบผิวน้ำคลองสระบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากย้อนกลับไปเมื่อราว 70-80 ปีก่อน ที่นี่ ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่ตาเห็น ภายใต้ความมืดมิดของแมกไม้และซากปรักหักพังของกรุงเก่า มันซุกซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ความลับของตักศิลา ที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมวิชาไสยเวทที่ดุและแรงที่สุดแห่งหนึ่งในสยามประเทศ นั่นคือ สำนักวัดประดู่ทรงธรรม สำหรับวันนี้ผมจะพาท่านพายเรือฝ่าความมืด เข้าไปจอดเทียบท่าหน้าเรือนแพเก่าๆหลังหนึ่ง ที่ซึ่งไม่มีใครกล้าเดินผ่านสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะที่นี่คือถ้ำของพยัคฆ์ร้ายจำศีล บุรุษผู้ที่แม้แต่พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทจากทั่วสารทิศ ยังต้องยอมก้มกราบถวายตัวเป็นศิษย์ บุรุษผู้นั้นไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหน แต่เป็นเพียงชายแก่ฆราวาสนามว่า ก๋งจาบสุวรรณ บรรยากาศบนเรือนแพยามดึกสงัด มีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซวูบไหว กลิ่นยาสูบฉุนกึกผสมกับกลิ่นน้ำมันว่านลอยคลุ้งไปทั่ว ก๋งจาบ ชายชราร่างสันทัด ผิวกายดำแดงเกร็งแกร่ง ด้วยมัดกล้ามเนื้อแบบคนโบราณ นั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้อง ท่านนุ่งผ้าขาวม้าตามหมากรุกผืนเก่า แววตาของท่านในยามกระทบแสงไฟนั้นวาวโรจน์ ดั่งตาเสือที่จ้องตะครุบเหยื่อ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆของกลุ่มคนดังขึ้นที่ชานเรือน ปรากฏเงาของพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งกาลต่อมาก็คือเกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมด้วยคณะศิษย์เดินเท้าเปล่าขึ้นมาบนแพ ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและมุ่งมั่น พระหนุ่มก้มลงกราบก๋งจาบ ผู้เป็นเพียงคฤหัสถ์ ก๋งจาบไม่รับไหว้ในทันที ท่านค่อยๆคายชานหมากทิ้งลงกระโถนเสียงดังเปรี้ยง แล้วเงยหน้าขึ้นจ้องตาพระรูปนั้น การจ้องตาในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการมองธรรมดาแต่มันคือการเพ่งจิตเพื่อหยั่งเชิง ท่านเป็นพระ ห่มผ้ากาสาวพัสอันศักดิ์สิทธิ์ มาไหว้ไอ้แก่ขี้ยาอย่างผมทำไม เสียงของก๋งจาบแหบพร่าแต่เสียดแทงเข้าไปถึงขั้วหัวใจ พระหนุ่มรวบรวมความกล้า ตอบกลับด้วยเสียงสั่นเครือแต่เด็ดเดี่ยว อาตมาได้ยินกิตติศัพท์ว่าโยมอาจารย์คือผู้ที่ครองตำราพิชัยสงคราม และวิชาชาตรีอันลั่นลืออาตมาอยากจะมาขอวิชาเพื่อนำไปช่วยคน มันเป็นคำท้าทายจากพญามัจจุราช ก๋งจาบเสยยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้บรรยากาศในห้องเย็นยะเยือกลงทันตา ช่วยคนอย่างนั้นเหรอ <laughs> วิชาของวัดประดู่ทรงธรรม มันไม่ใช่วิชาแจกทาน มันเป็นวิชานักรบ วิชามหาการ ถ้าจิตไม่ถึงของมันจะเข้าตัว มันจะวิบัติชิบหายวอดวายกันไปทั้งวัด ท่านลุกขึ้นยืน แล้วท่านก็เดินวนรอบพระหนุ่มช้าๆราวกับเสือเดินวนรอบเหยื่อ ก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปใกล้ แล้วกระซิบด้วยเสียงที่ดังก้องในความเงียบ ถ้าท่านอยากจะเรียนผมจะสอนให้ แต่ว่ามีข้อแม้ ชีวิตท่านต้องแลกด้วยศักดิ์ศรี คือถ้าท่านเรียนวิชาของผมแล้วทำไม่ได้หรือว่าทำไม่สำเร็จ ท่านจะต้องสึก ท่านต้องลาสิกขาบท ออกไปเป็นฆราวาสนุ่งผ้าขาวม้าเดี๋ยวนี้ ห้ามครองผ้าเหลืองหลอกลวงชาวบ้านเด็ดขาด ท่านกล้าเดิมพันด้วยชีวิตสมณะของท่านไหมล่ะ คำประกาศสิทธิ์นั้นทำเอาลูกศิษย์ที่ติดตามมาขนลุกซู่ นี่คือการเดิมพันที่สูงที่สุดของพระสงฆ์ คือการเอาผ้าเหลืองเป็นประกัน บรรยากาศในตอนนั้นตึงเครียดจนแทบจะระเบิด ไม่มีใครกล้าหายใจแรง หลังจากพระหนุ่มรับปากด้วยสัจจวาจา กงจาบไม่รอช้า ท่านเริ่มบททดสอบแรก ที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือ วิชาหินเบา แดดบ่ายวันรุ่งขึ้นร้อนละอุจนเห็นเปลวแดดเต้นระยิบระยับ กงจาบพาศิษย์ทุกคนไปที่ลานวัด ชี้มือไปที่แท่นหินศิลาแลง ขนาดมหึมาที่จมดินอยู่ครึ่งค่อน หินก้อนนี้ใหญ่และก็หนักอึ้ง ขณะที่ว่าคนหนุ่มฉกรรจ์ 3-4 คนช่วยกันงัดยังหน้าเขียวหน้าเหลือง พวกเอ็งนะ ลองไปยกหินก้อนนั้นมาให้ข้าดูหน่อยสิ เหล่าศิษย์หนุ่มร่างกายกำยำ ต่างกรูกันเข้าไปลองของ พวกเขาเกรงกำลังจนเส้นเอ็นปูดโปน เสียงกัดฟันดังกรอดกรอด พยายามยกหินก้อนนั้นขึ้นมา แต่ทว่า มันเหมือนกับว่ามีรากงอกติดอยู่กับแกนโลก หินยักษ์ไม่ขยับกระเยื่อนแม้แต่นิ้วเดียว อ้อยไม่ไหวครับครู มันหนักเหมือนกับภูเขาเลย ลูกศิษย์ร้องโอดโอย กงจาบยืนกอดอก มองดูภาพนั้นด้วยแววตาที่สงบนิ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ มันหนักสิ เพราะว่าใจพวกเองมันหนัก กิเลสมันเกาะกินใจ ตัวมันก็เลยหนักตาม วินาทีระทึกใจมาถึง ชายชราวัยไม้ใกล้ฝั่ง เดินก้าวเท้าอาดอาดอาดเข้าไปหาหินยักษ์ ท่านไม่ได้เบ่งกล้ามไม่ได้คำราม ท่านเพียงแค่ยืนหลับตา ปรับลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆท่านบริกรรมคาถาในใจเพียงชั่วอึดใจเดียว ทันใดนั้น ก๋งจาบก้มลง แล้วใช้มือที่เหี่ยวย่นสอดเข้าไปที่ใต้ฐานหิน แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏแก่สายตา เสียงหินครูดกับพื้นดินดังสนั่น ก่อนที่ร่างของชายชรา จะอุ้มหินก้อนนั้นลอยขึ้นมาแนบอก ไม่ใช่เป็นการลาก ไม่ใช่เป็นการกลิ้ง แต่เป็นการยกขึ้นมาทั้งก้อน สายตาของลูกศิษย์เบิกโพลงแทบถลนออกมานอกเบ้า ก๋งจาบอุ้มหินหนักนับร้อยกิโลกรัมเดินแกว่งไปแกว่งมารอบลานวัด ฝีเท้าของท่านแผ่วเบาราวกับแมวย่อง ใบหน้าเรียบเฉย ไม่มีเม็ดเหงื่อสักหยด ราวกับว่าสิ่งที่ท่านอุ้มอยู่ไม่ใช่หินผาแต่เป็นเพียงนุ่นก้อนใหญ่เท่านั้น ท่านเดินมาหยุดต่อหน้าพระหนุ่ม แล้วค่อยๆวางหินลงดังตุบ เสียงหินกระแทกกับพื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ฝุ่นตลบอบอวน ยืนยันว่านี่หินจริง และหนักจริง เห็นหรือยัง ก๋งจาบเอ่ยขึ้นท่ามกลางความตื่นตะลึง วิชาชาตรี ไม่ใช่แค่เหนียว แต่มันคือการคุมธาตุ เมื่อจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว สั่งให้มันเบามันก็เบา สั่งให้มันหนักมันก็หนัก นี่คือวิชาที่พวกท่านจะต้องเรียน และถ้าหากว่าทำไม่ได้อย่างข้า เตรียมถอดจีวรทิ้งได้เลย นั่นเป็นเพียงปฐมบทแห่งความระทึกขวัญ การยกหินเบา เป็นเพียงแค่เปลือกนอกของวิชาสายวัดประดู่ทรงธรรมเท่านั้น เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น คือวิชาที่อันตรายยิ่งกว่า คือวิชา คงกระพันชาตรี และวิชาลึกลับจากแดนไกล แขกก้าวเฮ ในต่อหน้า เราจะไปลุ้นกันจนตัวโก่งเมื่อก๋งจาบต้องลงมีด ทดสอบสิทธิ์ด้วยการฟันจริงเจ็บจริงเลือดจริง และตำนานของหลวงปู่นายวัดบันแจ้ง ผู้กลายเป็นตำนานจิ้งจกมหาเสน่ห์อันดับหนึ่งของเมืองไทย เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร พลาดไม่ได้ในคลิปหน้า ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ